หรือทบทวนมาตราตัวสะกดเริ่ม ครูจะมาสรุปเรื่องมาตราตัวสะกด ซึ่งมาตราเราแบ่งกลุ่ม เป็น3กลุ่มนะคะ มาตราแรกที่เราเรียนวันนี้ก็คือ มาตรากอกา มาตรากอกามีตัวสะกดไหมคะ ไม่มี มาตรากอกาหรือแม่กาจะไม่มีตัวสะกด คำที่ไม่มีตัวสะกดเราเรียกว่ามาตรากอกา ทีนี้มาดูมาตราตัวสะกดในป.3 เราแบ่งกลุ่มเป็น2กลุ่มคือ มาตราตัวสะกดตัวเดียวและมาตราตัวสะกดหลายตัว นักเรียนมาดูทำไมครูจึงเรียกว่ามาตราตัวสะกดตัวเดียว เพราะอะไรคะ เพราะอะไร เพราะมาตราพวกนี้จะมีตัวสะกดเพียงตัวเดียว มาดูมีกี่มาตราคะ มาตราที่มีตัวสะกดตัวเดียวมีอยู่ 4 มาตราใช่ไหม ก็คือแม่กง แม่กงมีตัวอะไรสะกดคะ ตัวอะไรตอบ
มีกงงู
แม่กงจะมีงองูเป็นตัวสะกด ใช่ไหมเอ่ย ต่อไปมาตราแม่กงแม่กงมีตัวอะไรเป็นตัวสะกด มอม้าคือตัวสะกด แม่เกย
ระยะ
ยอยักษ์ แม่เกล วอแหวน อันนี้คือมาตราตัวสะกดตัวเดียว จะมีตัวสะกด เพียงตัวเดียวจะไม่มีตัวอื่นเราจึงเรียกว่ามาตราตัวสะกดตัวเดียวมีกี่มาตราเอ่ย มีกี่มาตราคะ4มาตรานี้ซึ่งเราเรียนรายละเอียดไปแล้วนะคะ มาตราตัวสะกดตัวเดียวต่อมา มาตราตัวสะกดหลายตัว มาดูนะคะว่ามีมาตราอะไรบ้าง มาตราตัวสะกดหลายตัวนักเรียนมาดูมีแม่อะไรบ้างเลย แม่กบ
แม่ปู กอไข่
ซึ่งมีตัวสะกดมากกว่า1ตัวใช่ไหม
ไม่เหรอ
มีตัวอะไรบ้างกอไก่
กอไข่กอไข่
ขอไข่
ควาย
คอควายคอระฆังใช่ไหมเราเรียนผ่านไปแล้วเรียนต้องจำถ้าใครยังจำไม่ได้ลองเปิดไปดูในหนังสือหลักภาษาไทยนะคะ ต่อไปแม่กด แม่กดจะออกเสียงดอเด็กซึ่งมีตัวสะกดเยอะไหม เยอะไหมคะ เยอะมีถึง กี่ตัวเอ่ยทราบไหม มีถึง16ตัว เป็นมาตราที่มีตัวสะกดมากที่สุดก็คือแม่กดมีถึง16ตัว ต่อมา มาตราอะไรเอ่ย แม่กลใช่ไหม
อันนี้
แม่กลมีตัวสะกดหลายตัวเหมือนกัน มีอะไรนอหนูนอเนน ยอหญิงรอเรือรอลิงรอจุฬาใช่ไหมคะ อันนี้คือตัวสะกดในมาตราแม่กลต่อมา แม่อะไร แม่กบก็มีตัวสะกดหลายตัวเหมือนกัน บอใบไม้ พอพานพอฟันใช่ไหมพวกนี้มีหลายตัวนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ เรียนรู้ก็ไปเรียนเพิ่มเติมได้ในหนังสือหลักภาษาไทยนะคะนักเรียนไปเปิดดู วันนี้ครูแค่มาสรุปให้นักเรียน ทบทวนให้นักเรียนรู้นะคะทีนี้ครูอยากถามว่ามาตราตัวสะกดมีทั้งหมดกี่มาตราเอ่ย เท่าไหร่คะ8มาตรา มาตราตัวสะกดมีทั้งหมด8มาตรา ถ้ามาตรา ไม่ใช่ตัวสะกดมีกี่มาตราไม่มีตัวสะกดมี1ใช่ไหมคะ คือแม่กอกา นักเรียนแยกให้ออกนะ ข้อสอบมันจะถามให้นักเรียนงงมีนะก็บอกว่ามาตราตัวสะกดมีกี่มาตรานักเรียนต้องตอบว่า8แต่ถ้าเขาถามว่ามาตรามีทั้งหมดกี่ตัวนักเรียนต้องตอบว่า9 8มาตราตัวสะกด หมด9มาตรา ถ้าคำใดมีตัวสะกดด้วยนักเรียนต้องตอบ8แต่เขาบอกว่า มาตรามีทั้งหมดกี่มาตรานักเรียนต้องตอบ9อย่างงนะคะ มีใครสงสัยอะไรจะถามไหม สำหรับเพื่อนๆทางบ้านที่ยังไม่ทำแบบฝึกหัด ที่ครูสั่งไปในหน่วยที่1หน่วยที่2หน่วยที่3ให้นักเรียนไปทำด้วยนะคะเพราะวันนี้ครูมาสรุปเรื่องมาตราตัวสะกดทั้งหมดเลย ฝากทางบ้านด้วยส่วนทางที่เรียนในห้องครูจะติดตามงานเองนะคะสำหรับวันนี้ครูจะให้นักเรียนทำงาน ในสมุดและทางบ้านที่ยังไม่ทำแบบฝึกหัด ครูก็จะให้นักเรียนทำด้วยนะคะ